ตอนนี้ป้าอายุหกสิบเก้าแล้วค่ะ มานั่งนึกถึงตอนสาวๆนะคะ จะเดินจะเหินรู้สึกมันคล่องแคล่วไปหมด แต่พออายุมากเนี่ยค่ะ น้ำหนักมันก็มาตามอายุเลยค่ะ ไม่รู้มันมาจากไหนจริงๆ มันทำให้เราเนี่ยมีอาการเหมือนกับข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ ปวดเจ็บนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยตอนที่ป้าทำงานเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ มันจะต้องเดินขึ้นกระไดเพราะเขาไม่มีลิฟต์อะค่ะ ป้าทำงานอยู่ชั้นสี่ แต่เวลาจะทานอาหารต้องลงมาทานข้างล่าง ห้องเจ้านายก็อยู่ชั้นสอง นายเรียกทีก็ต้องตุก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 ลงมานะคะ เอ้ยนึกถึงชีวิตตอนนั้นแล้ว มันก็มีความสุขอยู่ แต่พออายุมากๆแล้วเนี่ยค่ะ ผลมันมาเกิดก็คือป้าน่ะเจ็บเข่าเลยต้อง มองหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยหายจากอาการนี้ได้ ป้าก็นึกถึงอาหารเสริมค่ะ แต่อาหารเสริมเนี่ยมันมีหลายชนิดใช่ไหมคะ แล้วบางอย่างเนี่ยมันจะมีสเตียรอยด์มีสารเคมี ซึ่งไม่เหมาะกับป้าที่อายุมากแล้วค่ะ ป้าก็ไปเห็นผลิตภัณฑ์หนึ่ง เป็นน้ำมันสกัดจากพืช ชื่อว่าเบญจออยล์ ป้าก็เลยลองทานแล้วทานง่าย ตอนนี้ห้องพระอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็ลองไปนั่งไหว้พระกราบพระนั่งพระเพียบได้ เอ๊ะมันทำไมมหัศจรรย์แบบนี้ทำให้ป้ามีความสุขมากขึ้น ที่ป้าไม่เจ็บเข่า แล้วสามารถไปวัดได้แล้วตอนนี้ป้าดีใจมากเลยค่ะ อาการที่ปวดตามกล้ามเนื้อหัวเข่าที่ป้าเคยใช้มันมากเนี่ยนะคะ มันก็เบาลง เวลานอนก็ไม่ปวด จะพลิกซ้ายพลิกขวาทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะในการนอน ต้องขอบคุณเบญจออยล์นะคะ ที่ทำให้ป้ามีชีวิตที่ดี แล้วก็ไม่ปวดเข่า ไม่ปวดกล้ามเนื้อที่ขาอีกเลยค่ะ